กราบสวัสดี FC สู่ผู้สู่คนครับ มื้อนี้ลุงหลอด FC มาสรุปผลบั้งไฟแสนนะครับ วันที่ 7 เมษายน 2568 สนามบ้านหัวดงนะครับ มหาชนะชัยนะครับ บั้งที่ 1 โขงโปโลนะครับ โอ้โห ชื่อเนาะ โขงโปโลนะครับ เราเคยได้ยินนะครับ 10 20 นะครับ ได้ 80 คะแนน ไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 2 สากลการช่างนะครับ โอ้ย ลุงหลอดไปเชียร์งวดก่อนแพ้ งวดนี้ 20 แพ้เดียวได้ 420 คะแนนผ่าน หวานเจี๊ยบนะครับ บั้งที่ 3 โควิดเบิกฟ้านะครับ 35 70 ได้ 200 คะแนน ไม่ผ่านนะครับ โควิดเบิกฟ้า ไม่ไหวหนักเลยนะครับ บั้งที่ 4 ก้องฟ้านะครับ 40 75 หายจ้าวนะครับ บั้งที่ 5 กุ้งเจริญทรัพย์นะครับ 40 75 นะครับ ได้ 350 คะแนนจ้าวนะครับ บั้งที่ 6 ทองภักดี 20 50 หายจ้าวนะครับ แสดงว่าสภาพอากาศบ่ดีนะครับ บั้งที่ 7 นะครับ ส.ไพศาลนะครับ 40 80 ได้ 38 คะแนน ไม่ผ่านนะครับ โอ้โห เกิดอิหยังขึ้นเนาะบัดนี้ คือได้หน่อยคักหน่อยแน่แท้นะครับผม บั้งที่ 8 ซูเปอร์เฮง 88 นะครับ 50 95 นะครับ ได้ 365 คะแนนจ้าวนะครับ โอ้โห บั้งที่ 9 ทิวากรมาบักจอนนะครับ 35 75 ได้ 350 คะแนนจ้าวนะครับ โอ้โห ทิวากรกะจ้าว เสียดายบ่ได้ไปตอนแล่นเข้าฐานนะครับ มื้อนี้ลุงหลอดติดภารกิจนะครับผม บั้งที่ 10 สิงห์บ่อนป่านะครับ 75 420 นะครับ ปะติโทนะครับผม ได้ 418 คะแนน จ้าวนะครับ <laughs> ได้ 418 ยังจ้าวอยู่นะครับ โอ้ย หนักนะครับ จังบักสังไข่เป็ดเลยนะครับ เล่นยากแล้วนะครับ บั้งที่ 11 นะครับ ส.ราชวงศ์นะครับ 40 90 ได้ 395 คะแนน ผ่าน 5 วิทำงานนะครับ แจ๋วนะครับ บั้งที่ 12 นะครับ เทพไก่น้อยนะครับ 85 20 วินะครับ ได้ 395 คะแนนจ้าวนะครับ โอ้โห ราคาสูงลิบหลิ่วเลยนะครับ บั้งที่ 13 เทพสมพรนะครับ ช่างบ่มีนะครับ ช่างบ่ตีนะครับ ได้ 415 คะแนน หวานเจี๊ยบนะครับ บั้งที่ 14 นะครับ กระรอกน้อยนะครับ กระรอกน้อยนะครับ 50 95 โอ้ บั้งไฟราคาสูงให้นะครับ ได้ 370 คะแนนจ้าวนะครับ บั้งที่ 15 ส.แทรกเตอร์นะครับ ไม่มีราคานะครับ ช่างบ่ตีนะครับ ได้ 355 คะแนนจ้าวนะครับ บั้งที่ 16 เบนซ์นำชัย 45 เพียง 400 นะครับ ได้ 75 คะแนนผ่าน โอ้ แพ้น็อกเลยนะครับ บั้งที่ 17 ฟิวเจริญนะครับ 10 40 ได้ 305 คะแนน แพ้นะครับ แพ้ 5 วินะครับ บั้งที่ 18 เฒ่าซ้ำน้อยนะครับ 30 70 ได้ 325 คะแนน ไม่ผ่านนะครับ แพ้ 5 วิอีกแล้วนะครับ โอ้โห นะครับ มื้อนี้มีแต่จ้าวกับแพ้นะครับ ผ่านสามบั้งเท่านั้นนะครับ ผ่านกะบั้งเทพสมพรช่างกะบ่ตี <laughs> โอ้ย นะครับผม ดีแล้วลุงหลอดบ่ไป เขาว่าซั่น เจ็บหนักนะครับ โอ้ย โลดแล้วนะครับผม <laughs> หากข้อมูลผิดพลาดประการใด ลุงหลอด FC ต้องกราบขออภัยไว้เป็นอย่างสูง ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ